เด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูออกมาพานักเรียนเที่ยวนะคะ ที่โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าตรงนี้นะคะเป็นโครงการเกี่ยวกับการปลูกหญ้าแฝกนะคะที่เขาชะงุ้มนะคะ เป็นไงคะนักเรียน ช่วงนี้อาจจะ ยังไม่ค่อยมีดอกไม้สวยงามนะคะลูกแต่ว่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ทางโครงการอาจจะเตรียมการไว้นะคะสำหรับที่ว่าจะเตรียมในวันดินโลกก็คือวันที่ห้าธันวาคมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็เลยจะพานักเรียนนะคะมาเยี่ยมชมก่อนนะคะ ตอนนี้จะเป็นแปลงนะคะปลูกดอกไม้นะคะ ซึ่งจะเตรียมการไว้ น่าจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะไกลๆนู้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนเดินไปดูนะคะก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะเราดูความสวยงามธรรมชาติไปก่อนนะคะเป็นการผ่อนคลายนะคะคุณครูบอกแล้วว่า เรียนกับครูนะคะ นะคะจะมีการพาไปเที่ยวแต่เที่ยวของครูเที่ยวอย่างมีความรู้นะลูกนะเพราะต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของงานเกษตรกันให้นักเรียนรู้ก่อนว่านะคะชีวิต นะคะชาวบ้านแถวนี้นะคะแถวบ้านครูนะคะโพธารามนี่บ้านเกิดของครูเลยนะคะเนี่ยนี่ถือว่าเป็นโครงการในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะคะนี่ อ่านี่ค่ะเป็นแปลงนะคะ เป็นแปลงดาวเรืองนะคะ น่าคุณครูคาดว่าน่าจะปลูกเพื่อให้ต้อนรับพอดีกับวันที่ห้าธันวานะคะ แล้ววันที่ห้าถ้าเกิดนักเรียนมีโอกาสนะคะมาแวะเยี่ยมชมเลยนะคะที่นี่สวยนะคะเขาจะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะจะมีทุกปีนะคะเพราะว่า และเป็นการระลึกถึงนะคะในหลวงของรัชกาลที่เก้าของเราด้วยนะคะเป็นพื้นที่สวยๆงามๆนะคะ จะมีผู้คนนะคะประชาชนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากเลย ถ้านักเรียนว่างๆนะคะนักเรียนลองมาดูนะคะในช่วงเดือนธันวาแต่วันนี้ นะคะคุณครูให้นักเรียนมาเยี่ยมชมก่อนนะคะขั้นต้นนะคะเป็นการผ่อนคลายนะคะ อ่านักเรียนมาดูนี่นี่นี่ ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้ลูกเป็นผักสวนครัวชนิดหนึ่งน่าจะเป็นพวก ฟักแฟงนะคะอ่าเดี๋ยวดูเลยนะคะอันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังตัดหญ้าทำความสะอาดนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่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  เห็นไหมนี่นี่นี่ ใหญ่ไหมคะลูกอ่านี่ทำเป็นซุ้มนะคะซุ้มผักสวนครัวนะคะน่าจะเป็นพวกฟักนะคะนี่เห็นไหมคะ ใหญ่มากนะคะ มายาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วเวลา เขาจัดเป็น วันเปิดนะคะเขาจะมีการพาไปเที่ยวด้านบนนะคะที่ทรงงานแล้วก็อ่างเก็บน้ำนะคะที่นักเรียนเคยเห็นในรูปนะคะที่มี เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าทำเป็น ออยู่ริมน้ำนะคะถ้าใครเคยมาแล้วก็อาจจะนึกภาพออกนะคะ วันนี้เราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อนะคะค่ะขอให้มีความสุขนะคะ